ส่อแววซ้ำรอยเดิม น้ำหวาน เดอะเฟซ โพสต์ภาพข้อความเศร้า และแฟนคลับแห่ให้กำลังใจ เรียกว่าส่อแววซ้ำรอยเดิมครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับนักแสดงสาวอย่างน้ำหวาน เดอะเฟซ หรือรักษ์ณภัค วงศ์ธนทัศน์ เมื่อจู่ๆนะครับ เธอได้ออกมาโพสต์ภาพข้อความรูปหัวใจสีดำ พร้อมกับแคปชั่นว่า Keep walking ซึ่งงานนี้ครับก็ทำเอาแฟนคลับตกใจ และต่างเข้ามาให้กำลังใจมากมาย โดยหลายคนนะครับพุ่งตรงไปที่สาเหตุสามีหนุ่มนักธุรกิจ อย่างดร.ณัฐวุฒิ ม้าแก้วนอกใจ เพราะก่อนหน้านี้เธอและสามีนั้นเคยมีปัญหาลักษณะนี้มาแล้ว น้ำหวาน เดอะเฟซ ขาเตียงเกือบหัก สามีกิ๊กสาวอื่น เคลียร์แล้วเริ่มต้นใหม่ ซึ่งครั้งนี้ประวัติจะซ้ำรอยเดิมหรือไม่นั้น ต้องรอด้านสาวน้ำหวานพร้อมออกมาเคลียร์ตัวเองอีกทีครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ